สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคน ฮะ
น้ำต้มบ่ น้ำต้มบ่หรือหม้อ
หม้อตัวใด
หม้อน้ำร้อนนั่นแหละหรือว่าน้ำก๊อก
น้ำต้มและน้ำอนามัยน้ำดื่มแล้วค่อยต้มเมียนชงนม พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ เบิ่งลูกกับพ่อเขาเล่น เอานะความแหละ เอาเบิ่งกล้องหลังซะจัง เด้ สองพ่อลูก เลข 11 แล้วเลย พ่อกับลูก เด้ หายแล้ว มันหลุดแต่ปาก หายแล้ว ให้กินทางนี้ กินบ่ได้แหละ เออ เนาะ อ้ายเนาะ ให้กินทางเมบให้ได้จังกินได้
มาตีนตัวเองมัน
อันเด้ๆ ย่ำนะ ผู้ทางผู้กระดูดเต้าพี่น้อง นางใบบุญ
ขี้ดื้อ
ตื่นตอนเช้ามาแล้วกะบ่มีแนวใด พากันกินแต่เต้า จับเต้าไผเต้ามันทั้งอ้ายทั้งน้อง เลข 11 หมดสองเลยพี่น้อง ท้าวโชคชัยกับพ่อก็เลข 11 นางใบบุญกับแม่ก็เลข 11 เกิดแล้วเรียบร้อย กุ้งแห้ง <laughs> เกิดแล้วเรียบร้อย นะ ใบบุญเอ้ย อาจะตึงตึง ไขประตูผู้เยี่ยม ตะตึงตึง ตะตึงตึง ไปเบิ่งป้าอ้นเฮ็ดกินอยู่นอก ไปขี้ไฟพุ้น ไป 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 เออ ไป กับแก้อยู่เฉยกับแก้ ไป ไปเบิ่งป้าอ้นเฮ็ดกินไป
ไป เออ
ออกมา อย่าว่าแขนให้หมู่อุ้มหลาย ย่างก็เป็น
ย่างได้
ตึง ตึง จึงกับแก่ลงมา เอา ตึง จึง ตึง จึง ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว อ่ะ แก่ลงมาแล้ว กับแก่ลงมาแล้ว เอาหา เขียด เขียด เอา เขียด เขียด บ่เขียด บ่อุ้ม พี่น้องเบิ่งค่ะ เพิ่นบ่อุ้ม เอาเพิ่น เพิ่นเขียดนะ ฮา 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 แน่ เบิ่ง เบิ่ง เพิ่นเฮ็ด เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่น ว้าย หลานไผเด้ เด้ เด้ เออ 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 เอาหลานไผเนาะนี่เนาะ เออ บ่เบิ่งนะ บ่เบิ่ง บ่เบิ่งโชคชัยกินนม โหด อ่ะ โชคชัยกินนม นี่ป้ามาก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ เอา ถือเอา กริ๊งกิ้งกิ้ง ไปของไผนะ ของไผนะ รถไผนี่ อ๋อ แอนแอน รถอีใบบุญได้นี่ได้ นี่เด้ ไปแล้ว ตรงลวง ตรงลวงไปแล้ว รถอีใบบุญได้นี่ได้ อีใบบุญได้นี่ได้ ต้มอีหยังอันนี้ มันสุกแล้วบ่จ๊ะ ต้มไข่บ่ นี่คือไข่ คือบ่เห็นหน่วยไข่ ถ้าว่าต้มไข่ก็บ่นึ่งผุดพองๆ อยู่ ตากเครื่อง อ้นน้อยซักเครื่อง ตากเครื่องพี่น้อง ทางพุ่นเฮ็ดน้ำเป็ด อ้าว คือจับออก มันเป็นหยังอะนะ อ้าว เป็นได้คือว่าเอาไปเอามา
แม่รับนะมันได้ลูกแต่โดนเลยเป็นเดือนเลย เป็นหาก็ได้ให้มันมาอยู่นำลูกมัน
เออเอาลูกมันมาพี่หมดบะ แต่จักโตลูกมันไปเบิ่งเป็ดน้อยพี่
22 โต
ป้าได้หลายแท้
22 โตตายตัวหนึ่ง
ข่อยเมียนถ่านในมื้อเช้านี่เก็บถ่านใส่กระสอบนะเขาเมียนจะพ้นห้ำ เมียนอยู่นอก เอา มาเบิ่งน้องปลาเลี้ยงปลาอีหยังอยู่ในนี่คือใส่ผักตบ เออเรียกแหน บะมันก็เรียกแหนพี่น้อง เป็ดเต้เต้อยู่ไสล่ะ นี่เบาะใหม่นี่พี่น้อง นั่นเป็ดน้อยเบาะใหม่ได้นี่
ยังผักอยู่แม่หนึ่งเลยนี่
ยังเบาะยังผักอยู่รุ่นนี้ใหญ่โตห้าโตนี่ละใหญ่แล้วนี่เนาะ แต่ได้จักทิศแล้วโตห้าโตนี่
ก็เป็นยังไงล่ะ เอาสักเลย
มันยังบ่หันสิเป็นหยังมันยังบ่หัน
เนี่ยสู้
แม่น้อยๆนะคะเลี้ยงลูกโอ้เหยียบไปเลยแม่ลูก
มันเป็นหยังมันกระดูกให้ไงกระดูกใหญ่ เลี้ยงเป็ด ลงแม่
เป็ดน้อย งามบ่พี่น้อง ปกใหม่นี่22โต21โต ตายตัวหนึ่งเนาะ22โตเนาะ22โต
ไข่แตกก็กระถึก
ตายตัวหนึ่งก็ยังเด้ลงน้องแล้ว ลงลอยเลยเป็นแล้วบ่ลอยฮะ
มันเป็นรอยค่ะมาขึ้นรถ
มันได้ทิศหนึ่งละจังอันน่ะโอ้ยขอยย่านคันมันบ่เป็นรอยยามตกน้ำนี่แหละตายมันจะบ่กลัว
แม่ก่อนได้8โตตายตกน้ำ3เรือหา
ฮะ
บ่แม่นอันนะ
ฮะ
มันขึ้นบ่ได้มันหนาว
ลงมามันขึ้นบ่ได้เต้ต้องหาไม้กาดให้มัน
ใส่จนแล้วจนมันล้นพุ่นละ
ก็ใส่จนรุ่นเลย
จนมันอันน่ะพุ่นละ
แห้งแม่บ่แม่มันบ่แห้งแห้ง
ฮะ เออบ่แล้วก็ใส่อยู่นี่มันได้ทิศหนึ่งแล้วก็ถอนขนกินเลือดมันออกเห็นบ่ ทางหลังมันน่ะมันก็ตุ้ยเลย โอ้ยเบิ่งเป็ดพี่น้องเอ้ย นั่นแหละงามเนาะดอกอันนี้พัด งามอยากคือดอกมะลิดอกซ้อนบัดได้บัดหนึ่งหั่นนะ บ่ เออเป็นดอกไม้ป่างามพี่น้องเอ้ยเป็นพุ่มเป็นพุ่มทางพุ่ม เบิ่งพี่น้องงามแท้ๆดอกอันนี้หอมอดน้อยว่าบูชาก็ได้ดอกไม้ป่าจักดอกอีหยัง กกตัวมันน้อยตัวมันต่ำกับแบบนี้แต่ตกสูงกับสูงงามมาเลยค่ะต้นมัน เออตื่นมาละขาวหุ่ง งามงาม แม่จีดว่างามนะ งามตีนต้นเป็นไผได้สิได้เป็นเจ้าเนาะคักแท้ๆจะมันว่างามคัก พอดีเพียงเอาเติดเลย มีหัวอ้อมเรียบร้อยโอ้ดอกไม้ป่าได้อพี่น้อง งาม มาเบิ่งอ้นน้อยทอด
ทอดเอ็นพี่น้อง
ทอดเอง
โอ้ยยาก
ตัดมันเห็นยัง
อ๋อบ่ตัดอ่ะมันกินแล้วกินมันยากเลยแม่
เอาลงเอาลงเลย
เอ็นบ่แม่
ทอดเอ็นลงไป บอลว่า
อืม
อ่ะเอ็นลงไป
อืม
เออ แกงจะไปใส่ เอ้ยได้อีกหรอ ได้
อุ้ย
ทอดเอ็น
ยังเด้
ตำบักถั่วพี่น้องเลย ง่ายๆทำเมนูง่ายๆ หรือว่าขั่วหมูใส่ผักบ่
บ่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 พอพักพอแม่กินนี่ก็พอละ
ง่ายๆเนาะ
กินอีหยังหลาย
ไม่ต้องเอาอะไรมากมาย
เอาเจ้ามาคาโลนกัน
สบายดีเด้อพี่น้องเลย
เห็นแล้วน้ำลายไหลย้อย โอเจมอนเห็ดยังเนาะ
เราเห็ดคลิปเราเห็ดคลิปเราเลย
ว่ากินไข่ เอื้อยคอยงาม งามตลอดงาน งามตลอดเวลา
เราตื่นมาต้องอาบน้ำแต่งตัวแล้วนะมีแต่ตุ้มเฮาแล้วหมุนนุ่มมันยากเลย
โอ้แต่งงานได้กระจังแต่งเราบริยากลูกน้อยที่เขา
เขา
เอาเป็นแม่ลูกอ่อนจะเห็นได้ไหม ว่าแล้วแม่ลูกอ่อนมันสกปรกมันคือเด้บ่มีแม่ลูกอ่อน จักขี่จักเหนียวตื่นมาพี่น้องเอ้ย ปีนหน้าปีนหลัง
ตื่นมานั่น
แต่ผู้นี้
ได้บ้ายคนหมู่แล้วมันขี่ ตื่นมาได้บ้ายคนหมู่แล้วมันขี่พี่น้องเอ้ย
ทำได้บายบายเงินคือบายขี่นี่บ่มีบ่นเมียนแล้วล่ะ
นั่นแหละ
นะบายบุญ อาบุงใบเอ้ย
จึ้ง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 
อาบุงใบเอ้ยฟาดฟาดลูกฟาดฟาดซะ
โทษนะ
เอ๊ะมันสิทอดแล้วบัด
จึ้งจึ้งจึ้ง
ทอดทอดแห้งจะบ่ในพ่อบ่ทัน
ได้เลยได้ค่ะ
เอามา
ได้เลยได้
ซอยกันซอยกันคนละไม้ละมือแล้ว แล้ว แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เอาเป็นเรื่อง
จวด
ทอดไข่ห่อเลยทอดไข่ห่อ ตีลี่เป็นดำ
แม่ แม่
เฮ้ย
เห็นนะอยู่ในคลิปค่ะ โอ้ยอยากเด้
เดี๋ยวว่าเขากินแซ่บนะไม่เท่าบัดเมื่อ
บ่ เห็นยังในกินแซ่บไม่เท่ามึงอ่ะ กินยังแซ่บไม่เท่ามากอะมากินแล้วเนี่ยมันแซ่บค่ะจะได้ไม่เท่ามึงอะก็บ่ได้กินอีกเลย
อร่อยนะ
โอ้ยบัดนี้กินแซ่บๆนะไม่เท่ากันมึง ไม่เท่ามากแล้วก็หาในแซ่บๆมาให้ไม่เท่ากินละวะ นั่นน่ะ
จริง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 
บ่อยากพอนก็บ่พอนเลยหายากเพียงเฮ้ย เออ ฮะ ใครตื่นมีวะ มี
มึงไปหาเก็บก่อนเด้อ
ไปเอาให้ล่าแล้วอยากใส่หมกปลาไปเก็บให้ล่าไป
ตามองขอใบพาอีตู่จ้า
ถามอนถามอนก็ไปพาอีตู่ใส่หมกปลาพี่น้อง ซิมก่อนเด้อซิมก่อนหมูก่อน
อ่าแบบนี่แบบเหนียวอยู่นี่มันกรอบ
ปลายัง
โอ้ยไฟตู่เหลือแต่ใบแม่กินหมดแหละ เอาเหลือแต่ก้าง
เจ้าไปตลาดมาแล้วแต่เช้าคุณเนาะไว้เนาะ
ไปหมู่บ้านนี่ไปสวรรค์หมู่บ้านนี่เด้ไปหาตลาดสามัคคีชัยผมไปเที่ยวหอเมือง
เออ
ไฟตู่เหลือแต่ก้าง
ก็จะมาซื้อมาจะมีในตู้เย็นเหรอมีงานอะไรจ้ะ
อยู่เฮือนก็มี
มันยังจังนี่เลยบะ
เก็บมา พูดอยู่เฮือนน่ะ
เออล่ะ
บ่ได้เก็บมา
เอาบ่เก็บมาเมียนแน่
นางใบบุญ
เออซองมึงไม่เท่าฮะเก็บตังค์นี่ นั่งคักเลยนะ มึงอ้ายยันตังขับน้องนะฮะอย่าเฮ็ดลูกอย่ายัน
จะได้ได้ไฟตู่แม่กินหมด
แม่เข้ามาคือไปคือบริเฮ็ดมีแบกเข้ามา
มันมียังกินได้แม่เลือดแต่ก้างเลือดเห็ดกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เขาได้ประตูเจ้าไทยตลอด24 ชั่วโมง
ใครนะฮะบักบอลนะใครนะเอายิ้มขับไป
อัดไปลูกไปอัดตู้เมียนไปลูกไปยันแบกยันงัวเข้าไป อัดแล้วมาล้างมือจะได้กินข้าว ตึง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 
นางเห็นแต่หัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งพวก หลังคาตะหมอกกันแน่ บายบุญ บายบุญ ชุกแล้วมั้ย
พอลาคลิปเดี๋ยวเราไปจักได้จัก
เอาลาเลยเลยได้แล้วนะ
ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้าสบายดีบ๊ายบาย